ซาร่าหลุดเทรนต์ติด AI จัดให้ทีมยอดเยี่ยมตลอดกาลลิเวอร์พูล ถูกใจแฟนบอลลิเวอร์พูลหรือไม่ สื่อผู้ดีใช้ AI จัด 11 นักเตะยอดเยี่ยมลิเวอร์พูล โดยชุดปัจจุบันติดมา 2 ราย ขณะที่คู่กองหน้าเป็นเคนนี่เดลกลิชลาดตะข่ายร่วมกับเอียนรัช เดมิเรอร์สื่ออังกฤษนำ AI มาเฟ้นหาทีมยอดเยี่ยมตลอดกาลของลิเวอร์พูล โดยผลออกมาปรากฏว่าไม่มีชื่อของโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลังทีมชุดปัจจุบันมีแค่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และเฟอร์กิลฟานไดเท่านั้นที่ติดโผ ทีมยอดเยี่ยมตลอดกาลของลิเวอร์พูลจากการวิเคราะห์ของ AI ในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูเรคลีเมนต์ลงเฝ้าเสาให้กับหงแดงไปแล้วกว่า 650 นัด ได้แชมป์ลีก 5 สมัย และแชมป์ยูโรเปียนคัพ 3 สมัย กองหลัง เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เฟอร์กิลฟานไดอลันแฮนเซน ฟิลนีน เทรนต์อาร์โนลด์ยืนลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา ส่วนซ้ายเป็นหน้าที่ของฟิลนีล ขณะที่เซนเตอร์แบ็กเฟอร์กิลฟานไดเล่นร่วมกับอลันแฮนเซน กองกลาง จอห์นบาร์น สตีเฟนเจอราร์ด แกลมซูเนส เควินคีแกน ขยับมาที่แผงมิดฟิลด์ไม่มีหงแดงชุดปัจจุบันติดโผเลยแม้แต่คนเดียว โดยเป็นการเล่นร่วมกันของจอห์นบาร์น สตีเฟนเจอราร์ด แกลมซูเนส และเควินคีแกน กองหน้า เคนนี่เดลกลิชและเอียนรัช คู่หูในแดนหน้าเป็นเคนนี่เดลกลิชที่ทำไป 172 ประตู ร่วมกับเอียนรัช เพชฌฆาตหน้าติดหนวดที่ซัดให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งหมด 346 ประตู พร้อมซื้อก็เชิญลิเวอร์พูลแปะป้ายราคามือกาวสำรองซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลเตรียมปล่อยนายด่านตัวสำรองอย่างเควินเคลเฮเลอร์พ้นทีมในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์หน้าหลังจบฤดูกาลนี้ แต่ต้องการปล่อยให้ทีมในต่างแดนมากกว่า และต้องการค่าตัวที่ประมาณ 20 ล้านปอนด์ เคเฮเลอร์ได้รับการประเมินว่าเป็นขุมกำลังสำรองที่มีค่าสำหรับลิเวอร์พูลในตลอดหลายปีหลัง จากนั้นการที่เขาโดนขวางหน้าโดยอลิซงเบเกอร์ พี่ใหญ่ตัวทีมชาติบราซิล ก็ทำให้โอกาสลงสนามมีจำกัดมาก เฉพาะในบอลถ้วยไม่สลักสำคัญหรือเวลาที่อลิซงบาดเจ็บเท่านั้น ล่าสุดลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าหงแดงพร้อมแล้วสำหรับการปล่อยให้นายด่านทีมชาติไอร์แลนด์ออกไปหาโอกาสยึดมือหนึ่งถาวรกับทีมอื่นเมื่อตลาดซัมเมอร์เปิดทำการ อย่างไรก็ตามหงแดงต้องการค่าตัวที่ประมาณ 20 ล้านปอนด์และไม่ต้องการปล่อยให้คู่แข่งร่วมพรีเมียร์ลีกโดยจะพิจารณาข้อเสนอจากต่างแดนก่อน เพียงแต่กรณีหลังก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนักเตะและเอเย่นเป็นสำคัญด้วยเช่นกัน เคเฮเลอร์วัย 24 ขยับจากอะคาเดมี่ขึ้นเล่นชุดใหญ่ของเจอร์เกนคล็อปตั้งแต่ปี 2019 แต่ก็ได้มีโอกาสลงสนามไม่มากนักในแต่ละปี โดยเฉพาะซีซั่นนี้ได้ลงเล่นแค่ 3 นัดเท่านั้น เป็นในคาราบาวคัพ 2 เอฟเอคัพ 1 นั่นหมายความว่าไม่ได้เล่นเลยในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ลือลิเวอร์พูลพร้อมทุ่ม 110 ล้านยูโรกระชากกวาดิโอคุมหลังบ้าน มีการยืนยันว่าหงแดงลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มเงินกว่า 110 ล้านยูโรในการคว้าตัวยอสโก กวาดิโอนปากหลังอนาคตไกลของแอร์เบเรซิกมาร่วมทีม กวาดิโอเป็นหนึ่งในกองหลังที่รับความสนใจมากที่สุดคนหนึ่งในวงการฟุตบอลยุโรป หลังเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติโครเอเชีย ชุดคว้าอันดับ 3 ศึกฟุตบอลโลก 2022 เมื่อปลายปีก่อน หนึ่งในนั้นก็คือหงแดงลิเวอร์พูลที่ต้องการให้ปากหลังวัย 21 รายนี้เข้ามาเสริมทัพ หลังมีข่าวว่าพวกเขาอาจจะเสียทั้งเจอร์มาติฟและเนฟิลิปในช่วงซัมเมอร์นี้ อีกทั้งตัวของกวาดิโอนก็เคยยอมรับเขาเป็นแฟนบอลของทัพหงแดง ล่าสุดเบนจาคอบนักข่าวคนดังของ CBS Sport รายงานว่าลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มเงิน 110 ล้านยูโรหรือประมาณ 97 ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าฉีกสัญญาให้กับไรซิกแลกกับการคว้ากองหลังรายนี้มาร่วมทีม กวาดิโอคือหนึ่งในรายชื่อที่อยู่ในบัญชีของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน พวกเขาตามติดมาอย่างจริงจังตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานะ เอเย่นพูดเองอาตูอาจไม่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลต่อหลังจบฤดูกาลนี้ ปาสโตเลโลเอเย่นของอาตูเมโลยอมรับลูกค้าของเขาไม่น่าจะค้าแข้งให้กับลิเวอร์พูลสโมสรจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อหลังจบฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลยืมตัวกองกลางบราซิเลียนวัย 26 จากยูเวนตุสมาใช้งานเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลเมื่อซัมเมอร์ปีที่ผ่านมาเพื่อแก้ปัญหาขาดผู้เล่นแดนกลางพร้อมกับมีเงื่อนไขซื้อขาดช่วงตลาดนักเตะหน้าร้อนที่ 37.5 ล้านยูโร แต่อย่างไรก็ตามอาตูลงเล่นไปเพียงแค่เกมเดียวนับตั้งแต่มาร่วมวงหงแดงนั่นคือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มที่บุกไปแพ้นาโปลี 4-1 เมื่อต้นกันยาปีที่แล้วโดยถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลัง อีกทั้งยังเจอโรคเดี้ยงเล่นงานอีกต่างหาก เขาโชคไม่ดีที่ดันมาโดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน เอเย่นอาตูกล่าว ตอนนี้อาตูกลับมาแล้วแต่โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเขาจะกลับไปยูเวนตุสในเดือนกรกฎาคมนี้